สวัสดีค่ะ วันนี้แบบ เอา item ลับ <coughs> เสียงมาแบบนี้อีกแล้ว นี่ item ลับอร่อยอร่อย มาอวด มันคือดีมากทุกคนดีดีดีมากเลยแล้วก็น้อง น้องอ้วน นี่ ลูกจะเท่าหน้าอยู่แล้วอะ ส่วนอันนี้นะ ก็จะเป็น นิวยอร์คเฟอร์เฟคชีส อยากให้ดูข้างใน นี่ มันก็จะมีชีสแผ่น มีครีมชีสนะ แล้วมันกรอบมาก อืม คุณพระ วันนี้แบบ ให้เด็กๆทานหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วล้างก่อนนะ อันนี้แก่แล้ว ไม่ล้างแล้ว อืม อืม มากินคู่กันคือดีมาก อืม เตรียมนี้มาด้วยนะ แต่เอาจริงอะ ไม่ต้องใช้เลยอะ หยดหนึ่งจุ่มจิ้ม คือนมข้นอะ กินกับสตรอเบอรี่ยังไงก็อร่อยเนาะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร แต่อร่อยจริง เราให้ limit ตัวเองว่ากินได้วันละชิ้นนะ เพราะว่า ถ้าไม่ limit คือหมด อร่อยมากๆนะคะทุกคน ใครไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ สอยมา แต่ว่าที่เมืองไทยก็มีแหละ อาจจะราคาสูงกว่านิดหน่อยนะคะ ก็ เอ่อ ความอร่อยคือ เต็มสิบก็ให้ร้อย ให้ร้อยไปเลย แล้วก็กินแล้วก็ลอยได้ ลอยได้ไปเลยนะคะ ก็ ส่วนสตรอเบอรี่ นี้ ก็หาเจอได้ในดองกี้ แต่ว่าอันนี้ก็นำเข้ามาเหมือนกัน ก็ราคาจะถูกกว่าระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็ ใดๆอ่ะ ตอนนี้เมืองไทยมันก็มีทุกอย่างให้กินแบบ ครบถ้วนทั่วหน้าแล้วแหละ แต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องราคานะคะ แต่ว่าความคุ้มค่านั้นๆ อันนี้ก็ ต้องขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณตรงนี้ด้วยนะคะ ว่า เอ่อ เอาของดีของอร่อยมาให้ทานนะคะ เราไว้ก็ เอ่อ มีอะไร ไอเทมไหนกินคู่กันแล้วเด็ด หรือว่าอะไรอร่อยเอามาให้ชิมอีกนะคะ แล้วก็ จะเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา บ่ายโมงตรงแล้ว <laughs> ก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลย แต่ว่าได้อันนี้สมทบมาก่อนก็อยู่กันไปยาวๆนะคะ จนกว่าจะได้ทานข้าว พบกันใหม่คลิปหน้านะคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่า เห็นเข้ามาดูกันเยอะ แต่อยากให้กำลังใจเราด้วย ก็กดหัวใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ รวมไปถึง เอ่อ ในช่อง TikTok ก็กดหัวใจให้หน่อย คอมเมนต์คุยกันก็ได้นะคะ กดเซฟคลิปไว้ก็ได้เผื่อลืมหน้าเรานะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะคะ นิวยอร์กค่ะ นิวยอร์กชีสนะคะ กับ สตรอเบอรี่ญี่ปุ่นนะคะ เลิศค่ะ